นี้ผมมาอยู่นะครับที่แปลงนาของเกษตรกรมืออาชีพอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์และข้าวที่ปลูกอยู่นี้เนี่ยคือข้าวพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับมารู้จักกับเจ้าของนาพร้อมกันครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าพี่แรมใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
นะนะคนเก่งแห่งบ้านคอลุมครับ ทำนาข้าวไม่เคยตกไร่เลยนะฮะฝีมือนะฮะถือว่าเป็นมืออาชีพเลยแถบนี้รู้จักดีครับวันนี้ได้ใช้สารเพาเวอร์ไนน์นะครับตามโปรแกรมเลยนะครับฉีดตั้งแต่ข้าวเล็กยันข้าวถึงเก็บเกี่ยวฉีดมากี่ครั้งเป็นเป็นยังไงบ้างพี่พี่แรมครับ
ห้าครั้ง
ห้าครั้งเนาะ ครั้งแรกคือสิบวัน
สิบวัน
ยี่สิบวัน สามสิบวันนี่คือใช้
จุดหนึ่ง
สูตรหนึ่งนะครับข้าวเล็กแล้วก็ สี่สิบวัน
สี่สิบวัน
อ่าแล้วก็ ห้าสิบวัน
ห้าสิบ จุดสอง
สูตรสองนะฮะแต่ตามโปรแกรมนะครับท่านผู้ชมครับเราสามารถฉีดได้หลังที่ข้าวผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับแต่ด้วยช่วงที่ไม่สามารถฉีดได้ตามโปรแกรมนะครับแต่ว่าถือว่าฉีดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวันนี้ข้าวพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะเป็นข้าวพันธุ์อะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
เก้าสี่พันก็ขอสี่เก้า
กขสี่เก้านะครับอ่าซึ่งเป็นข้าวอายุประมาณ หนึ่ง
ร้อยห้าวันเต็มที่
ร้อยห้าวันเต็มที่
ถ้าข้าวดำนะ
อ่า
ถ้าข้าวหวานก็
ปัญหาอุปสรรคที่ตั้งแต่เริ่มปลูกมานะฮะมีอะไรบ้างพี่แรมเล่าให้พวกเราฟังหน่อยตั้งแต่เริ่มปลูกมาต้องปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะเนาะก็
อืม
ฉีดไอ้นี่ไปมันจะไปมีไอ้นั่นลงอยู่รอบหนอนกอ
หนอนกออ่าแล้วใช้สารเคมีอะไรไหมครับ
ก็เลยใช้ยาไอ้ฆ่าหนอนกอไปรอบนึง
อ๋อรอบเดียวเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
รอบเดียว
อ่าแล้วผลออกมานี่เป็นยังไงครับสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบแล้วครับนะที่เรามายืนอยู่นี่คือข้าวพร้อมที่เกี่ยวแล้วครับนะเดี๋ยวรอรถมาเก็บเกี่ยวแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นหลักฐานพยานนะครับพี่แรมใช้สารเคมีอะไรอย่างอื่นไหมครับนอกจากสารภาวนายครับ
อ่า ไม่ได้ใช้ใช้ยาหนอนกอครั้งเดียวรอบเดียว
แค่นั้นใช่ไหมครับแต่ว่าใช้สารภาวนายกับทำอัพเนี่ยฉีดติดต่อกันเลยห้าครั้งเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูผลงานนะครับเป็นยังไงครับรวมช่วยอธิบายหน่อยรวงมันสมบูรณ์ที่จะเก็บเกี่ยวหรือยังครับ
อ่ามันก็สมบูรณ์ดีอะเนาะ
อ่าท่านผู้ชมดูครับนี่ข้าวที่พร้อมจะเกี่ยวแล้วครับ นะฮะ รวงออกมาสมบูรณ์ครับไม่มีลีบเลย
เดี๋ยว รอเกี่ยวอีกทีแล้วจะรู้ว่า
รอเกี่ยวดูนะครับ
<laughs> จะได้เท่าไหร่
อ่าวันนี้ผลลัพธ์ผลผลิตเนี่ยครับจะดีขึ้นทุกปีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้สารภาวนายช่วยปรับปรุงนิเวศต่างๆให้มันกลับมาสมบูรณ์ดีเราจะลดต้นทุนกันอย่างแน่นอนครับ นะขอบคุณพี่แรมนะครับที่วันนี้เปิดใจใช้สารภาวนายนะครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า